สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะมาสอนน้องๆถอดสายพานหน้าเครื่องแอร์ไดชาร์จครับผมของ Toyota Revo นะครับผม เราใช้บล็อกเบอร์สิบเก้าครับผมใส่ตรงนี้นะครับผม นะ ก็จะมี ให้ใส่ลูกบล็อกเบอร์สิบเก้า ตรงนี้ ครับผมเราก็ใส่ไปครับผม แล้ว เราก็กดลงครับผม กดลงสายพานจะหย่อนครับผมเราก็จะสามารถ ถอดสายพานได้ครับผม แบบนี้ นะ มัน จะ มันต้องถอดฝั่งนู้น
นี่มันติดท่อแอร์เนี่ย
อ่า
มันก็เลยออกไม่ได้
ถอดด้านล่างก็ได้ โอ้ ขึ้นมา
ตะแคงอ่ะ
ตากล้องก็ไม่ช่วยถอดเลย เสร็จแล้วแล้วก็ค่อยๆดันกลับขึ้นมาครับผม แบบนี้ครับผม เวลาใส่ล่ะเวลาใส่ก็เหมือนเดิมครับผม เราก็ ใส่ ไปนะครับผม แล้วก็ ดันนะครับผมดันลงไป แล้วก็ใส่ ปุ๊บ แบบนี้นะครับผม อ่า ก็เดี๋ยว อ่ะถ่ายคน ถ่ายคนดิ ก็เดี๋ยวลายสายพานนะครับผมเราจะอ่ามีลายสายพานให้น้องๆดูทีนึงครับผมแล้วก็น้องๆก็ดูลายสายพานเวลาใส่ก็ใส่ตามลายสายพานนะผมแล้วก็ใส่ลูกบล็อกดันเหมือนเซนโต้สาธิตให้ดูครับผม อ่ะโอเคก็เป็นขั้นตอนการ เอ่อ เปลี่ยนสายพานหน้าเครื่องแอร์ไดชาร์จครับผมของ Toyota Revo นะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ Sandto ด้วยนะครับ Sandto Shop ครับเดี๋ยวอ่าเดี๋ยว Sandto จะขึ้นลายสายพานให้ดูครับ อ่าน้องๆก็ไปดูลายสายพานแล้วก็ทำตาม Sandto ได้เลยนะครับ